ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องไก่ดำ แต่ว่า มันกระทรง ดำแต่ข้างนอก <laughs> ปกตินี่ไก่ดำนี่มันดำถึงเนื้อบ่พี่น้อง กระดูกกระดำอยู่นะ โอ้มันดำได้ซ้ำหนีพี่น้องนะ มันดำได้ซ้ำหนีก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกนะไอ้เพิ่นแบ่งให้มาจากนครสวรรค์วันนี้ไก่ตัวเนี่ยแถวบ้านผมหาบ่ได้ แก้วอัน เคินแก้วอย่างกับอันแก้วบอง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 ปลาแดก มันได้ดำแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อ้ายเพิ่นเลี้ยงไก่ดำ นะไอ้ในเฟซผมนี่แหละนะรู้จักกันโอ้หลายปีแล้วครับผม3 ปี ที่แรกผมเข้าใจว่าเลือดกับสีดำ <laughs> เลือดแดงคือเรา ความมัน ความมันความหอม แล้วก็เรื่องของรสชาติ รสชาติของเนื้อไก่เนี่ยต่างกันนะพี่น้อง ใส่ไก่ ปากเปื้อนมือเปื้อนกับยามันเถอะนะบ่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง แนวใดที่แซ่บแนวใดที่แนะนำรวด แต่ว่าพื้นเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มมีทิชชู่มาแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องท่วงผมหลายคนพี่จ้าบอกทิชชู่มาเนี่ยว่าท่าน เอามาแล้วเอามาแล้วบัดเนี่ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ดำยันกระดูก แต่ว่าเลือดกับเนื้อบ่ดำ <laughs> หรือผมเข้าใจผิดบ่ กิน ตับมันก็บ่ดำ แต่ว่าตีนแบบโอ้ ดำคัก ดีดเข้าตา หนังมันนี่แทบละลายในปากพี่น้องนะ ผมว่าเนื้อมันสิหยาบคือไก่บ้านทั่วไปนะแต่ที่จริงบ่แม่น กินไก่ต้องกินหัว บ้าสวย กินขาดประตูพอไก่เลย โอ้ พี่น้อง โทษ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  แซ่บนะครับ ป๊าด เนื้อมันนี่แทบเปื่อย แทบละลายในปากนะครับแค่เอาลิ้นดุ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 นขึ้นไปก็แทบแตกแล้วครับผมบ่ต้องอหย่างมากมายเด้อพี่น้องมื้อนี้ไก่ดำบ่รู้ว่าไก่ดำอหย่าง นะ ที่ผมสังเกตเห็นนะครับมันกะเนื้อกับบ่ได้ดำ หรือผมเข้าใจผิดบ่ นะครับเพราะผมเข้าใจว่าไก่ดำนี่มันต้องดำทุกส่วนนะบ่ว่าจะเป็นกระดูกบ่ว่าจะเป็นเลือดบ่ว่าจะเป็นเนื้อ นะ ผมเห็นไก่ดำรุ่นหนึ่งมันดำจนเหลี่ยม บ่รู้ว่าพันธุ์นี้บ่ มันคนละพันธุ์กันมั้งนะครับ ก็ต้องขอบคุณอ้ายเพิ่นนะครับ ที่แบ่งปันให้ผม จากนครสวรรค์ ผมหาซื้อบ่ได้ อ้ายเพิ่นเลี้ยงไก่ดำพอดีก็เลย โอ้ย อ้ายขอแบ่งให้ผมแหน่ซะดอกนะครับ อยาก บ่แม่นหยังดอก อยาก ถือว่าอิ่มนะครับ อิ่มแล้วก็แซ่บ โอ้ ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองซื้อ ไปลองหามาลองเฮ็ดกินเบิ่ง ต่างกันไก่บ้านธรรมดาอีหลีครับผมนะ ไก่บ้านธรรมดามันก็สิเป็นรสชาติของไก่บ้านเนาะ แต่ว่าพอเป็นไก่ดำปั๊บเนี่ย โอ้โห เนื้อความมันอย่างนี้มันจะเชิม มันจะ โอ้ บ่ต้องอหย่างมากมายพี่น้อง อ่ะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จังใดก็ต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะที่ติดตามกัน ที่สนับสนุนกัน ขอบคุณหลายๆ บ่มีหยังไปตอบแทนคือเก่านะครับ ขอตัวจากลาพี่น้องไว้นี่เก่านะครับ มาพบพ้อกันมื้ออื่น ก็จะมีเมนูอหย่างแซ่บๆ มานำเสนอแบบนี้คือเก่าแหละ อยู่กลางท่งไฮ่ท่งนาเก่า มายามเมืองไฮ่เมืองนาพี่น้องนะ ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับผม โอ้ย สาธุเด้อ ฝนตกได้แม่ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องไว้นี่นะครับผม สวัสดีครับ